สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีฝนฟ้าตก ฝนฟ้าก็เป็นใจก็เลย มาทำคลิป แต่คราวนี้ต่อไปนี้คิดว่าตั้งใจว่าจะทำแต่คลิปที่ว่าอิง ความเป็นจริงความเป็นจริงตามกฎแห่งธรรมธรรมะที่ น้อมนำตามความเป็นจริงตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแฝงไว้ด้วยความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนตามความเป็นจริง วันนี้ก็จะพูดเรื่อง อะไรเรื่องจิตดีกว่า เพราะว่าคนเราทุกคนนี้ รวมกันเป็นชีวิตก็มีแค่ กายกับจิต หรือทางภาษาทางธรรมก็เรียกว่ารูปกับนาม จิตมีหน้าที่อะไร จิต หลักใหญ่ๆก็คือจิตเนี่ยมีหน้าที่รู้ รู้ต่างๆ รู้ความคิดรู้อารมณ์รู้อะไร แต่ถ้าสมมุติจะอยู่ ยังไง ถึงจะไม่ให้ทุกข์ เพราะจริงๆคนเราทุกคนน่ะล้วนมีความทุกข์ทั้งนั้น เกิดมามันต้องรู้จักความทุกข์ทั้งนั้น รู้ทุกข์รู้สุข แต่คนมักจะเลือกที่จะอยู่แต่กับความสุข ไม่ต้องการรับความทุกข์ มันเป็นธรรมดาของจิตคนเรา เพราะว่าความทุกข์มันเป็นความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นคนก็เลยอยากจะมีความสุขมากที่สุด ทำยังไงคนถึงจะมีความสุขมากที่สุด ก็คือหนึ่งคือจิตเมื่อจิตเรารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้เราทุกข์ ก็คุณก็เพียงแค่รู้ก็พอ แต่อย่าไปรับมันเข้ามา อาจจะฟังดูง่าย มันใช่ มันจะดูง่าย แต่ก็ทำได้ คุณก็ดูสิบางคนน่ะทุกข์มากๆ ทุกข์มาก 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 แต่การเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมงผ่านไป 1 วันผ่านไป ผ่านไปอีกหลายวัน 2 วัน 3 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือน ทุกอย่าง ความทุกข์มันก็จะลดน้อยลง นั่นคือจิตมันรู้แล้วไง มันรับรู้แล้วไงว่าไอ้นี่เป็นทุกข์ จิตมันก็เลยสลัดออกไปโดยปริยาย ไม่มีใครจมอยู่กับความทุกข์จนตลอดชีวิต แต่ที่บางคนที่บอกว่าฉันน่ามีแต่ความทุกข์ตลอดชีวิต นั่นเพราะว่าพอคุณจบเรื่องทุกข์เรื่องนี้ปุ๊บคุณก็ไปรับเรื่องทุกข์เรื่องอื่นเข้ามาอีก มันก็เลยทำให้จิตของคุณวนเวียนอยู่แต่ความทุกข์อยู่อย่างนั้น มันก็เป็นธรรมดา มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติมาก เพราะจริงๆก็เหมือนกันอะ เหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรที่เป็นเที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีอะไรที่มีแต่สุข ไม่มีอะไรที่ทำให้เราได้ทุกข์ตลอดเวลา แล้วก็อยากจะบอกคุณว่า เมื่อใด มีรัก เมื่อนั้นก็มีทุกข์ รักยังไงถึงไม่ทุกข์ ก็รักอย่าง รักอย่างไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังว่าจะได้รับความรักตอบ ไม่คาดหวังว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เขาต้องเห็นความดีของเรา เขาต้องรักเรา เมื่อไหร่ที่เราคาดหวัง ความทุกข์มันมาตั้งแต่เราคาดหวังแล้ว เพราะฉะนั้น อยู่อย่าง คิดเป็น รู้ทันความคิด อยู่อย่างไม่ทุกข์ อยู่อย่างสุขกับตัวเองโดยไม่ต้องไปหวังพึ่งความสุขของคนอื่น นี่คืออยู่อย่างมนุษย์ผู้ประเสริฐ นี่ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับทุกคน ก็อยากจะฝากเพื่อนว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนรู้สึกชอบรู้สึก ให้สาระให้ประโยชน์ไม่แต่เพียงเล็กๆน้อยๆขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อย เพราะว่านี่ก็ทำมาตั้งแต่ ต้นปีละ ยังไม่มี ใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เลย มี6คนนี่ก็คือของตัวเองก็4ละ ของคนในบ้านทั้งนั้นเลย6คนเนี่ย ที่กดไลค์เนี่ยก็เลยอยากจะขอเพื่อนๆเพราะว่าถ้าสมมติครบเวลา YouTube เขาก็คงตัดทิ้งและถ้า YouTube ตัดทิ้งก็คงไม่ทำแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่า เราทำสิ่งใดก็ใช่นี่ก็เหมือนกันหวังผลไงหวังว่าจะมีคนสนใจคนดูคนฟัง แต่ปรากฏว่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครดูไม่มีใครเห็นเป็นประโยชน์เราก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เราแบ่งมาทำตรงเนี้ยมันเสียไปไงเราก็เอาเวลาตรงไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้ก็เลยยังลองทำอยู่ลองทำให้ถึงที่สุดจะพยายามปั่นให้ได้ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วกัน พยายามจะปั่นอะแต่อย่างว่าเป็นเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ใช่มา คนที่แบบ มีคนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันก็เลยทำให้เราเวลามันก็มีเท่ากันนะ24 ชั่วโมงแต่คนบางคนก็แบ่งเวลาได้แต่เราเป็นคน ที่แบบแบ่งได้แต่ช้าเลยก็ช้าก็ยอมรับตัวเองเป็นยังไงก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าตัวเองเป็นคนช้าก็เลยแบบ ก็เลยที่จริงๆอ่ะ คุณเสกสรรเขาบอกว่าวัน YouTube บอกว่าถ้าอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องขยันเฮ็ดเขาบอกงี้ให้ก็บอกให้เฮ็ดได้ทุกวัน แต่ว่าเราก็นะพอตอนทำมันไม่มีคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่มีคนดูมันก็บางทีก็มีท้อถอยเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ก็นะก็ขอฝากเพื่อนๆให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่พรีมคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ